สวัสดีครับ วันนี้เราจะใช้ชีวิตอะไรนะ
Live aboard วันนี้นะครับเราจะมา live aboard ครั้งแรกกันใช่ไหม3
ใช
วัน 2 คืนที่ภูเก็
่ โอ้โห
ต แปลว่าอะไรอ่ะ Live aboard แปลว่านอนอยู่บนเรือกินอยู่บนเรือ
เอ อ
อยู่บนเรือ ดำน้ำอยู่บนเรือ
เราจะมาดูว่าเราจะเจอพายุ เจอฉลาม เจอปลาวาฬ
ผีทะเลมีไหม
มีคลื่นทะเลไหม
เจอทุกอย่าง
และคลื่นที่สำคัญคลื่นโทรศัพท์มีหรือเปล่า
ได้ เดี๋ยวไปดูบนเรือกันนะครับ
ใช่ เราจะไปแบบนัดยิ้มกับเฉียงกัน
มึงจบแบบนี้ได้ยังไง
อะไรนะ <laughs>
ไปกันค่ะ
นัดยิ้มกับน้องเขาได้ปะ
ไม่ได้
<laughs> นัดยิ้มพาไปเที่ยว เออ ไป
น่ากลัวมาก เรือลำใหญ่มากโห
โอ้
โอ้โห
โอ้โห นึกว่าเรือ
โอ้
โอ้เวอร์ไป ถ่ายรูปหมู่ครับ พอดีผมถือสินค้าไม่ได้ครับ ผมติดสัญญากับช่องอยู่ครับ
ฟังมากแม่
<laughs> ช่องคลอด <laughs> น้องก็บอกมา เฮ้ย
อยากออก channel บ้างอะค่ะ
ได้นี่อ่ะเราให้คนสวยออกบ้าง เพราะว่าทุกทีเห็นหน้าตาหล่อๆแล้ว
อ่ะตอนนี้เราอยู่บนเรือแล้ว
คนไหนคนไหนพูดว่าคนไหน
เอาคนไหนนะคะ
ทุกทีเห็นหน้าตาหล่อๆแล้ว
ไหนอะคนไหน
3-4-5 ปีไหน คนนี้ไงคนนี้
อะไรนะอะไรนะ
หน้าตาหล่อๆ
โอ้โห
<laughs> นี่น้องปิงฮอร์โมนนะผมน้องปิงฮอร์โมน อ้าว
คนนี้ใครคะ
แจ็คหมดฮอร์โมนแล้วครับ
<laughs> เล่นตัวเองนะครับ โอ้โหนอนๆมันสวยมากเลยนอนๆ
ไหนคะ
ไม่ใช่แล้ว
นี่สวยสุดตรงนี้ขึ้นตรงไหนนะนี่ผมพาไปดู
ไหนไหน ไหนไหนไหน ไม่สวยสุดไม่ใช่คนนี้เหรอไหนไหนคนไหนคนไหนไหนตรงไหนตรงไหน
ผมพาไปดู นี่เห็นวิวนี่ไหม
โอ้โห
โอ้ย
เดี๋ยวต้องรอ makeup
อวดเมีย 2020 ครับผม
สวยกว่าวิวก็อยู่ตรงนี้อะค่ะ
ไม่เขาเรียกว่าเอาตัวรอด
อ๋อ
คืนนี้เราสบายแล้ว
โดนมาเยอะโดนมาเยอะ
อ๋อคืนนี้เราสบายแล้ว
อยู่เป็น
โดนมาเยอะนิดนึง
ไม่ทุกทีแฟนไม่ได้มาด้วยนี่คือ
ช่วงนี้
อ้าวพี่
มาคนเดียว
ไปห้องคนอื่น
มาคนเดียวมาคนเดียว
อ๋อ ปกติไม่ใช่คนนี้ใช่ไหม
ใช่ปกติไม่เห็นคนนี้นะทุกทีอ่ะเออ
เป็นคนอื่น
เฮ้ยเดี๋ยวเราเพิ่งรู้จักกัน
แล้วเดี๋ยว2 วัน 3 คืนนี้นะครับผม
3 วัน 2 คืน
แล้วเดี๋ยว3 วัน 2 คืน
คลิปนี้มันถ่ายประมาณ3 ชั่วโมงทั้งคนแต่ว่า2 ชั่วโมงคือพูดผิด
แล้วเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูว่าการนอนบนเรือใช้ชีวิตบนเรือจะเป็นยังไงบ้าง มันจะมีแบบปลาวาฬพุ่งเข้ามาในหนัง
อันนั้นมันฟีวิลลี่
ไอสัตว์ไปแล้วดีกว่า
อ๋อนี่สิ เราจะมีผู้ร่วม trip อีกเยอะแยะมากมายนะฮะ มาเป็นล้านแปดคนอยู่บนเรือลำนี้ นี่คือไททานิก2ปรบมือ อันนี้รู้ไปแล้วเนาะเพจอะไร
อ่ะเป็นไร
เพจ
เพจอะไร
ลอยสตอรี่
ลอยแม่มึง
เพจเฉียงเฉียงเฉียง
ผ่านไปที่นางเลยจ้า
อันนี้เพจเฉียงเฉียงไปอยู่ไหนมานะครับทุกคนทุกคนจะเห็นไลฟ์สไตล์ที่มันดูแพงๆ เที่ยวแบบแพงๆนึกออกปะ
มึงไม่ได้ตามกูจริงๆอะมึงข้ามไป
เขารู้หมด
Adventure ไปลองอะไรที่ไม่เคย
แอป โอ้โหนี่มันคอนเซปต์เก่ารายการเราเลยนี่หว่า
ลอง ที่คนไม่รู้ กูรับช่วงต่อไง
เอาแล้วยังต่อ และนี่เพจนะครับรอยสตอรี่
ค่ะ
ก็คือแต่ก็จริงๆแล้วอ่ะเจ้าของคือชื่อไบรท์
อืม
เขาไม่มาปกติเขาจะมาใส่บิกินี่อะไรเงี้ยวันนี้ น้องหลิงหลิงของเราจะมาใส่บิกินี่แทนนะครับเมื่อวานเราไปดูกับเขาแล้วเขาไปซื้อเราก็แนะนำนี่ตัวนี้เลยบางๆนี
ใจเย็นนะ เซ็กซี่มากที่
่ ใส่ทะเลแล้วมันจะแบบเราต้องรับอากาศในร่างกายเราให้มากที่สุดไง
ไม่ใช่แล้ว
โอเคทุกคน
เดี๋ยว
เย็ดอะไรนะ
เดี๋ยว
อะไรวะ
อะไรวะ
โอเคทุกคนอีก2
ใช่ค่ะ
คืน 3 วันเราไปสนุกกันเย้ โอ้
โอ้โห
โอ้โห
เฮ้ยทำไมห้องกูไม่มีอ่ะเฮ้ย
นี่เราเห็นดูวิวข้างนอกได้ด้วย เฮ้ยบ้าไปแล้วนี่ราคาเท่าไหร่เนี่ย
อุ้ยออกไม่ได้ด้วยเนี่ยอ
ออกไปได้ด้วย
ยากกระโดดนะ
คืนนี้คืออันนี้คือแบบในฝันเลยนะเว้ยที่ได้นอนห้องนอนน่ะ
ทำไรอ่ะ คีโม
โอ้โหฝันแบบ
ฝันว่าอะไรบ้างคะ
ที่สุดอ่ะที่สุดของฝัน
ฝันว่าอะไรบ้าง
คีโม
ฝันว่าได้นอนบนเรือ ดูความนุ่มของเตียงนะครับผม นี่
เฮ้ยระวังเตียงหัก
นุ่มปะ
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพัดลม
พัดลมจะหัก
เอ้ยใครร้อน ก็มีพัดลมให้แต่ว่ามีแอร์ด้วยที่สำคัญ
อ่า อ่า
ดีมาก อุ้ยอันนี้ห้องเดียว
โอ้ เฮ้ยยังโป๊ห้องนี้ยังโป๊อยู่เลย
ไหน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 
รีบเชียว
ไหนไหนไหน
อย่าเข้ามา
ไหนไหนไหน
เอ้ยตดอัดเลย
คืนนี้ใครนอนข้างบนข้างล่างหรือ
ผมชอบอยู่ล่างมากกว่า
โอ้นี่นายชอบนอนข้างบนใช่ไหม นอนท่าไหนนอนท่านั่งหรือนอนท่านอน
อ๋อตะแคงอะ
นอนท่าเทียนรู้จักป่ะ
เอาดิเอาดิ
เอาสิตัดอย่าเอาลงนะ เอาลงนี่กูเกมเลยนะ
อาหารบนเรือไม่ธรรมดา
กำลังออกแล้วครับ
Good morning กับเช้าที่สดใสนะครับผม นี่ตอนเช้าแล้วนะครับทุกคน เนื่องจากห้องเรามันมีวิวให้เปิดดูเราจะไปดูวิวกัน มาก ก็อยู่ที่หมู่เกาะซิมิลันนะครับผม เป็นหมู่เกาะที่น้ำทะเลลึกมากๆ มันเป็นมหาสมุทรทะเลเปิดอะไรเงี้ย เราไม่มีใบ cer ไงเลยลงสกูบ้าไม่ได้ อดเลย เมื่อวานก็ไปฝึกเขานะ <laughs> แต่จริงๆมันต้องเรียน3วันนะทุกคน ถ้าเรียน3วันจะได้ใบ cer แล้วก็ถ้าเรียน3วันแล้วก็ทำข้อสอบจะได้ใบ cer แล้วก็เราก็มาลงที่ไหนก็ได้อย่างงี้ รอบหน้าเดี๋ยวเราจะไปเรียน นะน้องตะกร้อเอ้ยแต่มันไม่สวย
อ๋อ โอ้พูดทางเล็กเข้าใจเลย
ไปกองกันตรงนู้นหน่อยค่ะ ถอยไปกองกันตรงฝั่งนู้นหน่อย โอเค
เราจะมาบนเกาะเกาะหนึ่งนะครับอู้น้ำใสมากเลยเนาะ
มาเป็นโทนเขียวอ่ะ อันนี้คือล้มหรือลงไปนอน
<laughs> นอนไปนอน ง่วงมากเลยครับ
อะไรมีกันแสง เข้ากับบรรยากาศ
นอนด้วยกันปะ
นอนถ่ายหรือนอนเย็ดครับ
นอน
เขาได้ยินหมดเลยอ่ะ
<laughs>
มองไม่เห็นเลย
เออ
แล้วไม่ให้กูนอนทำไมเนี่ยมันเปียก ตอนนี้เฉียงเฉียงยึดช่องแล้วนะครับ
เฉียงเฉียงครับ
กูกลัวแล้วกูคืนละอ่ะ
เบื้องหลังฮะเบื้องหลังการสร้าง รูปดีๆนะ
เพราะว่าได้เทคนิคนี้มาจากคุณโอ๊ตครับ
ปั่นสูง
ตอนนี้เริ่มไม่เหมือนปั่นแล้วครับ
ปีนขึ้นมาอย่างเดียว ใช่ ภาพเยอะมาก
ปะ โอ้โหคุณสรายุทธตั้งจิตแพ้วอ่ะ น้องหมิงนะน้องหมิง
แล้วใส่ฟินลงมาทำไมเนี่ยเขาบอกให้ถอดแล้วค่อยใส่เดี๋ยวก็หัวทิ่มนี่
อ๋อ
เขาอยากถอด
อยากถอด
เรา
เราก็จะไป snorkeling แทนนะครับผม เนาะ
Skin dive
skin dive แปลว่า skin dive มันต่างจาก snorkeling ยังไงกับ free dive ไง
skin ตามผิวนี้เปล่าเอ๊ะไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ เฮ้ย
โดดน้ำไหม
เยอะ ฮะโดดไม่เป็นอ่ะ เดี๋ยวนะโดดให้หน่อย
ใส่ฟินทิ้งตัวและทิ้งใจทิ้งงานทุกอย่างเลย
โอเคน้องหมิงจะโดดเลยนะครับผม
จะมุดไม่ลงนะ
มันโดดได้เหรอ
จะดำลงไปไม่ได้
ได้มันจะเรือคว่ำหมด เอาได้โดดได้อ่ะ
โดดได้ใช่ไหมครับ
เอาเลยตามสบาย อ่ะ ผมดับเครื่องให้เลย
โอ้โห
อันนี้เราไม่แน่ใจว่า
อะไรใส่ชูชีพอยู่โอ้ ผ่านมาหลายได้แล้วใส่ชูชีพ1 2 3ไป
พี่นก อีกหน่อยเขาจะทิ้งตัวลง
ถ้าการลงนี่แบบว่า
ไม่ได้
โอเคมันไม่โอเคเหนื่อยมากครับผม
ถอดได้พี่ลอยตัวได้ไหม
เพราะผมเป็นคนหายใจแรงกันทุกคนถ้ามาอย่างเงี้ย
ก็ได้พี่ถอดแล้วก็
ถ้าหายใจแรงเอาไปไม่มึงลองก้มก่อนแล้วมึงก็ไม่ใส่ชูชีพลองก้ม ก้มแค่ไปดูเฉยๆก่อน ปล่อย แล้วก็ก้มลองก้มแล้วหายใจแล้วลอยตัวเฉยๆก้มก้มแล้วหายใจแล้วลอยตัว ก้มก้มเอาเท้าขึ้นเอาเท้าขึ้น ก้มแล้วเอาเท้าขึ้น ไปถอยเอง ฮะ ใช่ของเขามันกลัวน้ำอะไร
หายใจเข้าพี่หายใจเข้าให้ปอดเรามีลมอยู่ข้างในครับ
เออ
มีตัวนี้เลย
อ่ะ
ทำท่าซูเปอร์แมนเลย
ทำท่าซูเปอร์แมนเร็ว1 2 3ไป เออ นั่นแหละขาขึ้นมา เออ
ใกล้ๆผม
ไม่มามึงต้องเอาหน้าคว่ำลงไปดูวิวเลยเอาหน้าคว่ำลงไปดูวิวเออ เออ
เดี๋ยวไปแคปจากวิดีโอเอา ฝากถือแล้วนะก่อนแล้วนะ
เชียร์ลุ้น แต่ตอนนี้เราเหนื่อยมากเลยแต่ตะกี้ พี่ถ้าเคลียร์ก็คือหายใจแรงๆใช่ไหม
ไปถึงเคลียร์อะไรเอ่ย
ถ้าผมลงไปใต้น้ำตะกี้มันเหมือนใช่ปะ
อยากหายใจทางจมูกนะ
ตื่นเต้นไงครับเราตื่นเต้น
เออ
เราตื่นเต้นมันก็ทำให้เราใช้ออกซิเจนมากขึ้น
อ่ะ เอ้ยตะกี้คือครั้งแรกเลยอะที่ลงไปได้แบบเยอะมากมาก
ได้สุดยอด
ฮะ
สุดยอด
ใช่ปะ
เห็น
โอเคดู2 3สุดยอดมากครับ สุดยอดจริงๆน้ำใสมาก
อ่ะฟิน
1 2 3โอเค ตอนนี้จะไปที่ Drive 2นะครับผมตอนนี้ก็เที่ยงแล้วยังไม่ได้กินข้าวเลย เขาไม่ให้เรากินข้าวให้เราไปดำน้ำอย่างเดียวเลย <laughs> หิวแต่ไม่หิวมากไม่หิวมากแต่เราจะดำน้ำ โอ้โหไกด์ของเรา
มองไม่เห็นอุ้ยมีหาด
ไม่เลิกพี่ ไม่แน่ใจใช่ไหม
อ๋อเกาะ
ทุกคนตอนนี้ก็คือเป็นเวลาเย็นๆแล้วนะครับผม
พระอาทิตย์ตกนะคะ
พระอาทิตย์ตกสวยงามมาก
สวัสดีค่ะนอนนะคะพี่นีน่าจากนีน่ากราฟเฟอร์ค่ะ
เยี่ย
ตอนนี้พระอาทิตย์ตกสวยมากค่ะชีวิตชีวิไลไหมคะ
ใช่
สวัสดีครับ
คุณนี้คุณ
โอ๊ตนะครับตอนนี้เราก็กำลัง freediving
ไม่ใช่นะอันนี้เรียกว่า snorkeling มากกว่า
ก็แอบก็ฟิน freediving นะฮะพยายามอยู่
สวยงามสวยมากสวยสวยโอเค อันนี้ก็ทำหน้าที่แทนคุณนัทก่อนนะคะแป๊บนึงค่ะคุณนัทรอแป๊บนึงจะให้ท่านผู้ชมดู sunset นะคะ สวยมาก
กำลังจะรับแล้วฮะ
อันนี้ด้านหลังของเกาะสี่ค่ะ
ตอนนี้อยู่กลางทะเล
เดี๋ยวใครเอาถอดแว่นก่อนไม่รู้ใครเนี่ยว่าอยู่ที่ไหนว่าอยู่ที่
อยู่กลางทะเล
ซิมิลันครับ
ซิมิลันค่ะ
นี่ดำน้ำมาเจอกับกลุ่ม snorkel ครับ
ทีมสกูบ้ากับทีมโอ๊ต
ทีม freediving โอ้ยโอ้ย
น้ำลาย
น้ำลายอะไรนี่ของ spare อันนี้ท่อ spare ไม่ใช้ป่ะ
นี่ขึ้นมาแล้วค่ะ เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างความรู้สึก
ฮะ เป็นไงหนักมาก โอ้โห นี่เราดำลึกมาก แต่เราเพิ่งใช้มาถ่ายรูปอะไรนะพี่ว่าอะไรนะ
เอาบ้างมีถ่ายบ้าง
เห็นไหม
พี่เริ่มจากแหนไปเก็บถ่ายบ้าง อยากถ่ายบ้าง
เริ่มจากไหน
ตั้งอยู่นี้ไหมทีแรก
ไม่รู้เพราะผมไม่ได้เจ้าของ ผมมายืมเขากลางทาง
อ๋อ
เอ้ยโดดอ่ะ